บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมในการปฏิบัติจิตภาวนาสมาธินั้นต้องอาศัยแนวปฏิบัติตามองค์ฌาน ทั้งห้าคือวิตกวิจาร ปีติสุขเอกคตา และสองข้อแรก คือวิตกวิจารนั้นต้องใช้ตั้งแต่ในเบื้องต้น ในขั้นบริกรรมภาวนาคือการภาวนา บริกรรมอันหมายความว่าต้องกำหนดใจถึงกรรมฐานข้อใดข้อหนึ่งที่เรียกว่าเป็นอารมณ์ของสมาธิคือเป็นที่ตั้งของสมาธิการยกจิตขึ้นสู่กรรมฐานหรืออารมณ์ของสมาธิเรียกว่าวิตกความคอยประคองจิตไว้ให้อยู่ในกรรมฐานหรืออารมณ์ของสมาธิเรียกว่าวิจารต้องมีสองข้อนี้ เป็นเบื้องต้นเริ่มปฏิบัติอันเรียกว่าบริกรรมภาวนาพระพุทธเจ้าได้ตรัสถึงวิตกคือความตรึกของจิตใจไว้เป็นอันมากเพราะวิตกทั่วไปนั้นก็คือความตรึกนึกคิดจนถึงได้มีพระพุทธภาษิตตรัสตอบปัญหาที่มานพผู้หนึ่งได้กราบทูลถามว่าอะไร เป็นเครื่องเป็นเครื่องผูกพันโลกไว้โลกมีอะไรเป็นเครื่องผูกพันอะไรเป็นที่เที่ยวไปของโลกนั้นก็ตรัสตอบว่าโลก มีนันทิคือความเพลินเป็นเครื่องผูกพันอันนันทิคือความเพลินย่อมผูกพันโลกไว้และวิตกคือความตรึกนึกคิดเป็นที่เที่ยวไป ของโลกนั้นซึ่งโลกก็หมายถึงสัตวโลกมนุษย์ก็เป็นสัตวโลกจำพวกหนึ่งเพราะฉะนั้นจึงกล่าวได้ว่าคนเราทุกๆคนโดยปกติสามัญนั้นย่อมมีนันทิคือความเพลินเป็นเรื่องผูกพันไว้และคนเรานั้น ย่อมมีวิตก คือความตรึกนึกคิดเป็นที่เที่ยวไปดังจะเห็นได้ว่าจิตใจนี้ ของทุกๆคนย่อมผูกพันอยู่ด้วยความเพลินในอารมณ์นั้นๆในเรื่องนั้นๆในสิ่งนั้นๆและจิตใจนี้ย่อมเที่ยวไปโน่นเที่ยวไปนี่คือวิตกคือความตรึกนึกคิดคือคิดไปนั่นเองตัวความคิดคือวิตกจึงเป็นที่เที่ยวไปของโลก คือสัตวโลกโดยตรงคือของจิตนี้เองพระพุทธเจ้าจึงได้ตรัสสอนให้ปฏิบัติเกี่ยวกับวิตกคือความคิดของใจ จิต ของทุกคนว่าพระองค์เองเมื่อยังทรงเป็นพระโพธิสัตว์ยังไม่ได้ตรัสรู้ทรงปฏิบัติ แสวงหาความตรัสรู้ได้ทรงปฏิบัติด้วยการกระทำวิตกคือความตรึกนึกคิดของพระองค์เองให้เป็นสองส่วนคือให้เป็น อกุศลวิตกความตรึกนึกคิดที่เป็นอกุศลส่วนหนึ่งให้เป็นกุศลวิตกคือความตรึกนึกคิดที่เป็นกุศลอีกส่วนหนึ่งคือพระองค์ได้ทรงตั้งความเพียรเป็นผู้ไม่ประมาท คือไม่เดินเล่อเผลอเพลินมัวเมา มีสติกำหนดดูวิตกคือความคิดของพระองค์ที่เป็นไปอยู่เมื่ออกุศลวิตกคือความตรึกนึกคิดที่เป็นอกุศลข้อใดข้อหนึ่งมันเกิดขึ้นก็ทรงรู้คือเมื่อ กามวิตกความตรึกนึกคิดไปในกามคือในเรื่องรูป เสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะสิ่งถูกต้องที่ใครที่ปรารถนาที่พอใจหรือด้วยอำนาจกามคือความใคร่ปรารถนาพอใจก็ดีความตรึกนึกคิดไปในทางทำร้ายหมายบิดหมายล้างผลาญ ผู้อื่นใครๆบังเกิดขึ้นก็ทรงรู้หรือว่า ความตรึกนึกคิดไปในทางเบียดเบียน ใครๆบังเกิดขึ้นก็ทรงรู้ว่าบัดนี้กามวิตกความตรึกนึกคิดไปในกามบังเกิดขึ้นพยาบาทวิตก ความตรึกนึกคิดไป ในทางทำร้ายหมายล้างผลาญผู้อื่นเกิดขึ้นวิหิงสาวิตก ความตรึกนึกคิดไปในทางเบียดเบียนมันเกิดขึ้นความตรึกนึกคิดข้อใดข้อหนึ่งเหล่านี้ ทั้งหมดเป็นอกุศลมีโทษเป็นเครื่องดับปัญญาเป็นไฟ ทำให้ คับแค้นใจไม่เป็นไปเพื่อนิพพานคือความดับกิเลสและกองทุกข์เมื่อทรงพิจารณารู้จักดังนี้ วิตกอกุศลดังกล่าวก็จะ ตั้งอยู่ไม่ได้ต้องดับไป สงบไปและเมื่อวิตกคือความตรึกนึกคิดที่ตรงกันข้ามคือที่เป็นกุศลบังเกิดขึ้นก็ทรงรู้คือเมื่อความตรึกนึกคิดไปในทางออกจากกามบังเกิดขึ้นไม่ติดอยู่ในกามบังเกิดขึ้นก็ทรงรู้ว่านี่คือเนกขัมมวิตกความตรึกไปในทางออกหรือเมื่อ ความตรึกนึกคิดไปในทางไม่ปองร้าย หมายล้างผลาญบังเกิดขึ้นแต่เป็นไปด้วย เมตตากรุณา หมายเกื้อกูลก็ทรงรู้หรือเมื่อความตรึกนึกคิดไปในทางไม่เบียดเบียนแต่เป็นไปในทางช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์บังเกิดขึ้น ก็ทรงรู้ว่าข้อใดข้อหนึ่ง หรือทั้งหมดเหล่านี้ เป็นกุศลคือเป็นเนกขัมมวิตกความตรึกนึกคิดไปในทางออกจากกาม อัพยาบาทวิตก ความตรึกนึกคิดไปในทางไม่พยาบาทปองร้ายหมายล้างผลาญอวิหิงสาวิตก ความตรึกนึกคิดไปในทางไม่เบียดเบียน และก็ทรงทราบ โดยการพิจารณาว่ากุศลวิตกเหล่านี้เป็นกุศล มีอานิสงส์ คือมีคุณไม่มีโทษเป็นเครื่องเจริญปัญญาไม่เป็นฝักฝ่าย ที่ทำให้ คับแค้นเป็นไปเพื่อนิพพานคือความดับกิเลสและกองทุกข์อันหนึ่งทรงทราบธรรมดาของจิตด้วย ว่าจิตนี้ย่อมน้อมไปได้ตามวิตกคือความตรึก วิจารคือความตรองกล่าวคือเมื่อตรึกตรองไปมากๆบ่อยๆด้วยอกุศลวิตกคือเป็นกามวิตกบ้าง พยาบาทวิตกบ้าง วิหิงสาวิตกบ้างจิตก็ย่อมน้อมไปในอกุศลวิตกเหล่านี้มากย่อมไม่น้อมไปในฝ่ายตรงกันข้ามคือฝ่ายกุศลและถ้าหากว่าตรึกตรองไปในทางกุศลมากคือในทาง เนกขัมมวิตก อัพยาบาทวิตก อวิหิงสาวิตกจิตก็น้อมไปมากในกุศลทั้งหลายเพราะฉะนั้นวิตก วิจารคือความตรึกความตรองของจิตนี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเป็นเหตุให้จิตใจนี้น้อมไปได้ตามทางที่วิตกวิจารไปเมื่อวิตกวิจารไปในทางอกุศลมาก จิตก็น้อมไปในทางอกุศลมากเมื่อวิตกวิจารไปในทาง กุศลมาก จิตก็น้อมไปในทางกุศลมากเป็นธรรมดาของจิตเป็นดังนี้เพราะฉะนั้นพระองค์จึงคอยกำหนดดูจิตของพระองค์เองว่าจิตบังเกิดขึ้นอย่างไรคือมีวิตกวิจาร บังเกิดขึ้นอย่างใดในจิตพระองค์มีความเพียรมีความไม่ประมาทไม่เลินเล่อเผลอเพลิน เมื่ออกุศลและวิตก บังเกิดขึ้น ทรงทราบก็ทรงจับพิจารณาทันที ให้รู้จัก ว่านี่เป็นอกุศล มีโทษเป็นเครื่องดับปัญญา เป็นฝักฝ่ายแห่ง ความคับแค้น ไม่เป็นไปเพื่อนิพพาน โดยอำนาจแห่ง สติที่กำหนด และปัญญาที่รู้ดังนี้ อกุศลก็ย่อมจะดับและเมื่อฝ่ายกุศลและจิต คือกุศลและวิตก บังเกิดขึ้นพระองค์ก็ทรงรู้อีกว่านี่เป็นกุศลมีคุณเจริญปัญญาไม่เป็นฝักใฝ่แห่งความคับแค้นเป็นไปเพื่อนิพพานคือความดับกิเลสและกองทุกข์และเมื่อทรงรู้ดังนี้วิตกฝ่ายกุศลนั้นก็ย่อมจะตั้งอยู่และย่อมจะเจริญยิ่งขึ้น และได้ทรง ทราบความเป็นไปของจิตในขณะที่ประกอบด้วยอกุศลวิตกกับความเป็นไปของจิตในขณะที่ประกอบด้วยกุศลวิตกว่าแตกต่างกันและการปฏิบัติก็แตกต่างกันคือในขณะที่จิตเป็นไปด้วยอกุศลวิตกมีกามวิตกเป็นต้นการปฏิบัติในการ สำรวมระวังจิต ข่มจิตจะต้องมีมาก ซึ่งเปรียบเหมือนอย่าง คนเลี้ยงโคที่ได้นำฝูงโคไปเลี้ยงในแถว ที่สุดบ้านซึ่งเป็น เขต ทำนาใน เดือนท้ายแห่งฤดูฝนข้าวกล้า กำลังงอกงาม อยู่ในนาทั่วไปการที่จะ ต้อนฝูงโคให้เดินไปตรงๆตามทางไม่ให้โคตัวใดตัวหนึ่งหันควายหันซ้ายหันขวาไปกินรวงข้าว ของชาวนา นั่นเป็นสิ่งที่ทำยากคนเลี้ยงโคต้องคอยระมัดระวังโค ต้องใช้ประตักตีบ้างทิ่มแทงบ้างเพื่อให้โค ไม่กล้าเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปกินข้าวของชาวนา ให้เดินตรงไปตามทางต้องมีความระมัดระวังกวดขัน โคอย่างเต็มที่จึงจะนำโคให้เดิน ไป โดยไม่แวะ ซ้ายขวาไปทำข้าวของชาวนาให้เป็นอันตรายดังกล่าวเพราะกลัวที่จะถูกเจ้าของข้าวเจ้าของนาเขาโกรธแค้นขัดเคือง ด่าว่าเอาบ้าง ทำร้ายเอาบ้างก็ปล่อยให้โค ไปกินข้าวของเขาเพราะฉะนั้น จึงต้องคอยควบคุมอยู่อย่างใกล้ชิดเมื่อถึงคราวที่จะใช้ประตักตีก็ต้องใช้ประตักตีใช้ประตักแทงก็ต้องใช้ประตักแทงบังคับให้โคเดินไป ตามทางจิตนี้ก็เช่นเดียวกัน ในขณะที่เป็นไป ด้วยอกุศลวิตกมีกามวิตกเป็นต้นก็จะต้องมีสติควบคุมระมัดระวังมีปัญญาคอยข่ม เพื่อให้ อกุศลวิตกเหล่านั้นสงบลง มากฉันนั้นถึงคราวที่จะต้อง แนะนำจิตก็ต้องแนะนำถึงคราวที่จะต้อง ดูดุว่าจิตก็ต้องดุว่าเพื่อเหมือนอย่างบังคับให้จิตนี้สละ อกุศลวิตกเหล่านั้นและดำเนินไปตรงทาง แห่งสมาธิที่ต้องการเพราะฉะนั้น การปฏิบัติควบคุมจิต ระงับจิต ในขณะที่ จิตเป็นไปกับด้วยกามวิตกเป็นต้นจึงเป็นของทำยากแต่เมื่อมีความเพียรทำจริงมีความไม่ประมาท ไม่ละเล่อเผลอเพลินคือไม่มีนันทิคือความเพลินผูกเอาไว้ต้องพยายามละนันทิคือความเพลินซึ่งเป็นเครื่องผูกใจเอาไว้ เสียด้วยจึงจะทำให้กามวิตกเป็นต้นนั้นสงบลงได้ละเสียได้แต่ว่าเมื่อสามารถวิตก คือตรึก นึกคิดไปในกุศล ที่ตรงกันข้ามเป็นเนกขัมมวิตก เป็นต้นได้แล้วจิตน้อมมา ในทางกุศล ได้แล้วจิตก็จะ มีความสงบ และดำเนินไปตรงต่อสมาธิ ได้ดีการที่จะต้องควบคุมจิตอย่างเข้มงวดก็ลดลงจะปฏิบัติสบายเข้าจึงเปรียบเหมือนอย่างว่าชาวนาที่นำโคไปเลี้ยง แนวแถวที่สุดบ้านซึ่งเป็นที่นา ของชาวบ้านในเดือนท้ายแห่งฤดูร้อน ยังไม่ใช่เป็นฤดู เพาะปลูก ไถหว่านก็ปล่อยให้โคเที่ยวกินหญ้าไปตามที่เหล่านั้นส่วนคนเลี้ยงโคเองนั้นก็นั่งพักนอนพักอยู่ที่โคนไม้บ้าง ในที่แจ้งบ้างไม่ต้องคอยติดตามโคอย่างใกล้ชิดไม่ต้องใช้ การตีการแทงโคด้วยประตักเพราะว่าโคก็กินแต่หญ้าไปตามเรื่องไม่ไม่มี ข้าวอยู่ในนา ของชาวบ้านที่โคจะไป กินของเขาทำให้เขาเสียหายคนเลี้ยงโคจึงปล่อยโคให้กินหญ้าอยู่ตามสบายตัวเองก็ นอน หรือนั่งใต้ต้นไม้หรือในที่แจ้ง คอยดูแต่เพียงว่าโคอยู่ที่นั่นเท่านั้นจิตที่น้อมมาได้ในกุศลวิตกแล้วก็เช่นเดียวกันก็ปล่อยจิต ให้ตรึกไปในกุศลได้และตัวจิตเองนั่นก็พักอยู่ เหมือนอย่างคนเลี้ยงโคนนั่งพักนอนพักอยู่ใต้ต้นไม้หรือในที่แจ้งนั้นเพียงแต่ทำความรู้ว่านั่นคือจิต ที่คิด หรือนั่นคือวิตกคือความตรึกคือว่าธรรมะเหล่านั้น อันหมายความว่านั่นคือวิตกคือความตรึกที่เป็นกุศล อย่างนั้น เท่านั้นเพราะฉะนั้น เมื่อสามารถปฏิบัติ อยู่เนืองๆบ่อยๆตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน คือให้ทำความรู้จักจิตของตนที่คิดไปอย่างไร แล้วคอยจำแนกให้รู้ว่า ถ้าคิดอย่างนี้เป็นอกุศล ก็เหมือนอย่างว่า จัดเอาไว้กองหนึ่ง ส่วนหนึ่งคิดอย่างนี้เป็นกุศลให้รู้ดังนี้ก็เหมือนอย่างว่า จัดเอาไว้อีกกองหนึ่งอีกส่วนหนึ่งคอยมีสติกำหนดดูให้รู้จัก แยกหมู่แยกกองกันอยู่อย่างนี้พร้อมทั้งมีสติกำหนดและพิจารณาปัญญาพิจารณาให้รู้จักโทษของฝ่ายอกุศลที่บังเกิดขึ้น อานิสงส์คือคุณประโยชน์ ของฝ่ายกุศลที่บังเกิดขึ้น ซึ่งแตกต่างกัน ดังที่ตรัสสอนไว้ดังนี้ ปฏิบัติดังนี้ ก็จะเป็นเครื่องกันจิตด้วยสติหรือด้วยปัญญานั่นเอง ไม่ให้น้อมไปในฝ่ายอกุศล แต่ให้น้อมมาในฝ่ายกุศล และเมื่อทำอยู่อย่างนี้ได้เสมอๆแล้ว ก็จะสามารถป้องกันจิต ได้ ไม่ให้น้อมไปในทางอกุศลมากแต่ให้น้อมไปในกุศลมากและเมื่อน้อมไปในกุศลมากเนืองๆอยู่ดังนี้ก็จะทำให้จิตอยู่ตัว ในฝ่ายกุศล หรือในทางกุศลมากขึ้นมากขึ้นต่อไปนี้ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป